คือ หงเป่าสือนะคะ เดี๋ยวขอดู
สวัสดีค่ะ วันนี้พาเข้าสวน เหมือนเดิมนะคะ พายุเข้าเนาะฝนก็ตกพรำๆค่ะ เดี๋ยวจะพาไปเก็บฝรั่ง หงเป่าสือกับเฟิ่นหงมี่นะคะ ตามมาเลยค่ะ
เดี๋ยวเรามาเก็บเลยค่ะนี่หงเป่าสือนะคะ
ค่ะนี่ค่ะ หงเป่าสือค่ะ เดี๋ยวจะเก็บนะคะ
มันโดนแดดมากค่ะ
มัน พอเก็บแล้วค่ะ
ห่อไม่ค่อยทันเท่าไหร่แต่ว่ายัง
ห่อไม่ทันค่ะ แล้วก็โดนแดดด้วยค่ะ
ใน
มันก็เลยเป็นแบบนี้
ด้วย
แต่ก็โอเคอยู่ค่ะ
สีมันจะไม่สวยเท่าไหร่ค่ะ
ต่อไปก็จะพาไปเก็บ
จะพา
เฟิ่นหงมี่นะคะ ตามมาเลยค่ะ
ต่ออีกพันหนึ่งนะคะซุยมี่ค่ะ ตามมาเลยค่ะ ค่ะมาเก็บต้นนี้นะคะ อันนี้ เฟิร์นหงมี่ค่ะ เฟิร์นหงมี่นะคะ เดี๋ยวจะดู ว่ามันเก็บได้หรือยัง จะเก็บไปลองดูบางลูกค่ะ อันนี้ก็ห่อไม่ทันค่ะ เห็นไหมคะเดี๋ยวจะลองตัวนี้ก็แล้วกันค่ะ ตัดเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะหัก ดกพิเศษพันดกพิเศษนะคะตัวนี้ ค่ะ ยังเหลืออยู่ประมาณ3 ลูก 4 ลูก เดี๋ยวจะเอาลองตัวนี้ไปดูก่อนค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวจะพาไป ดูข้างในนะคะ ฝรั่งไส้แดง ค่ะ ตัวนี้ เฟิ่นหงมี่นะคะ หรือเฟิร์นหงมี่นะคะ มันก็ห่อไม่ทัน โดนแดดด้วย อันนี้หงเป่าสือค่ะ อันนี้หงเป่าสือ อันนี้เฟิ่นหงมี่ค่ะ เดี๋ยวจะผ่าให้ดู จะผ่าตัวนี้ก่อนนะคะ อันนี้หงเป่าสือแบบปลูกอินทรีย์จริงๆนะคะ มันถูกโดนแดดค่ะ ก็เลย เป็นแบบนี้คือห่อช้าไปนะคะ อันนี้หน้าฝนเห็นไหมคะ กรอบค่ะ อันนี้นะคะ หงเป่าสือค่ะ หงเป่าสือ อันนี้เฟิ่นหงมี่ ตัวนี้นะคะ เฟิ่นหงมี่ ไส้แดงเหมือนกันค่ะ ค่ะ ข้างใน อันนี้เฟิ่นหงมี่ค่ะ เปรียบเทียบนะคะ หงเป่าสือนี้ เมล็ดมันจะไม่เยอะเท่าไหร่ อยู่ตรงกลางนี้นะ หงเป่าสือ อันนี้เฟิ่นหงมี่ เฟิ่นหงมี่คือพันธุ์ดกพิเศษก็เหมือนกันค่ะ ลักษณะคล้ายๆกันเลยค่ะ แต่ตัวนี้มันจะติดง่ายกว่านะคะ เดี๋ยวจะลองชิมดูเฟิ่นหงมี่ กรอบอร่อย กรอบอร่อยค่ะ ขนาดหน้าฝนนะคะ เดี๋ยวจะชิมหงเป่าสือ นี่ค่ะ เปรียบเทียบสองอัน หงเป่าสือจะอร่อยกว่าค่ะ หวานกรอบกว่า อันนี้อร่อยกว่านะคะ เฟิ่นหงมี่นี่อร่อยอยู่แต่ว่าหงเป่าสือจะกรอบกว่าค่ะ ให้ดูใกล้ๆนะคะ อันนี้หงเป่าสือค่ะ หงเป่าสือนี้จะกรอบอร่อยหวานอร่อยกว่า อันนี้เฟิ่นหงมี่ค่ะ ดกพิเศษค่ะ ในมันก็สีแดง ข้างในมันสีแดง คล้ายๆกันหงเป่าสือจะแดงกว่านะคะ พอดีมันเป็นหน้าฝนด้วยนะคะ ถ้าไม่ใช่หน้าฝนมันจะอร่อยกว่านี้ค่ะ จะหวานกว่านี้ เราไม่ได้ฉีดสารอะไรเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็พามาดูความแตกต่างระหว่างหงเป่าสือกับเฟิ่นหงมี่นะคะ ว่าเป็นยังไง ลักษณะก็คล้ายๆกันค่ะ แต่ว่าหงเป่าสือจะอร่อยกว่าค่ะสำหรับคลิปนี้ก็พามาดูแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ